ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมมาสอนทำชิงช้า อ่าไม่พูดทำทำเพลงรีบทำกันเลยครับ
ครับ งาน
กูปรับเป็นเหรอ
ฮะ
ปรับเป็นเหรอ
ทำยังไง
มึงมองเหรอ
โอ้ย เดี๋ยวผมขอเสกให้ ฝนมันเฝ้าก่อนไม่ได้เหรอ โอ
ครับ
ม ฝนโซตกแล้วนะครับด้วย พลังของผมเองนะครับ มา เริ่มทำชิงช้ากันเลยครับ เดี๋ยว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 ลืมไว้นี่ลืมไว้นี่ ลืมปุ๋ยอันนี้ครับ
ไปไหน
เออ
ไอ้ไอ้อย่าไปนั่งตัวไหลโอ้ยนั่งเล่นดีครับ
นี่นะครับ เราก็ทุบอย่างนี้เลยนะครับ
กูไปยังหลายเที่ย
อุ้ย แล้วเราก็ปลูก แล้วก็ อันถ้ามันแล้วก็
มันมืออะไรกูก็เลย
มันจะ
มึงนั่งกับโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตสวนเสร็จมึงนั่ง
อืม ขออนุญาตทำใหม่นะครับท่านผู้ชม
จ้าเนี่ย
ขออนุญาตทำใหม่ครับท่านผู้ชม แป๊บเดียวทำใหม่ เอ๊ะ ทำไมเป็นอย่างนี้วะ มาเดี๋ยวผมทำให้ต้นไม้ใหญ่คือจังต้นนั้นก่อนนะครับ ตัดไปตอนหาได้เลยนะครับ ต้นที่สามจังไหนครับโอ้ย อีกแล้วทำอีกแล้ว เดี๋ยวผมหา มุมดีๆก่อน มุมนี้ อ่ะอ่ะอ่ะ นี่ แล้วเราก็ ทำอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วชิงช้า แต่ไปไหนไม่ได้เลย โอ้ยวิว ก็เอาไปทำกันแบกไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ แค่เอาไว้ ทำตกแต่งสวนล่างบ้าน สวนหลังบ้านก็ได้นะครับ อันนั้นก็ ใครยังจำคลิป นั้นได้ครับผมสอนทำแกะเรนโบว์ ก็ กลายเป็นคอกแกะเรนโบว์เลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็สะพานนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมอาจจะ สอนทำสะพานก็ได้นะครับ เดี๋ยวหามุมคลิป ดีกว่า ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ